ขอรับประกันเลยว่าคันนี้ไมล์น้อยที่สุดในบริษัทแน่นอนค่ะ สายคัสสายเล็งมาให้แล้ว คันนี้เป็น Toyota Commuter เครื่อง 3.0 เกียร์แมนนวลรถปี 2017 คันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ 81,113 กิโลเท่านั้นเองนะสำหรับลูกค้าที่กำลังเล็งหารถตู้ไมล์น้อยอยากจะได้แบบคุณภาพดีๆนะคะ ไมล์น้อยใช้งานน้อยๆอยากเอาไปใช้งานยาวๆ มาจัดคันนี้เลย เดี๋ยววันนี้สายพาชมดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับทรายเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องรถตู้มือสองทรายเพชรยนต์นะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะ อาจจะมีความคับแคบอยู่ริมอยู่ชิดอยู่ในนะคะ ด้านหน้ามีอีกคัน ด้านหน้าจะเป็นเอาติดเครื่องออกมาได้แค่นี้จริงๆ ขออภัยด้วย แต่ว่าเดี๋ยวทรายจะพยายามนะ ให้พี่ๆทุกท่านเนี่ยได้ดูแบบทุกซอกทุกมุมที่สุด คือที่เลือกคันนี้คันที่อยู่ริมสุดคันนี้มาเนี่ย คือคันนี้ไมล์น้อยมากนะคะ คือจากที่ดูแล้วเนี่ยเดินดูทุกคันในบริษัทแล้วคันนี้ไมล์น้อยที่สุดในบริษัทเลยก็ว่าได้ คันนี้เป็น Toyota Commuter เครื่อง 3,000 นะคะ เกียร์แมนนวลรถปี 2017 คันนี้เป็นรุ่นเบาะผ้า 4 แถว 12 ที่นั่งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไมล์เพียงแค่ 81,100 กิโลเท่านั้นเอง 9137 นะคะ คันนี้เลขทะเบียนเขาและที่สำคัญคันนี้ยังไม่ติดจอง พี่ๆท่านไหนอยากจะเข้ามาดูอยากจะเข้ามาเลือกชมนะคะทรายเรียนเชิญเลยที่บริษัทเพชรยนต์ ร้านเราเนี่ยอยู่ย่านมีนบุรีนะคะ อยู่ย่านชานเมืองเนาะ แล้วก็อยู่ที่ซอยเสรีไทยนะคะ ถนนเสรีไทยซอยที่ 68 แยกที่ 1 แล้วติดต่อมาหาทรายได้เลยนะคะ 090-2970834 หรือจะ add ไลน์ ID SAI12799 นะคะ หรือเบอร์เมื่อสักครู่นะ add ไลน์ได้เลยนะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวทรายจะพาชมตั้งแต่ช่วงหน้ายันไปถึงช่วงหลังเลย ความพิเศษของคันนี้นะคะไอ้ตรงบาร์น้ำด้านหน้าคือเปลี่ยนมาเป็นทรงแบบเหมือนลวดลายเขากำลังจะแต่งเป็น VIP นะ คันนี้ท่านไหนชอบเป็นสไตล์ประมาณนี้ฝากดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ช่วงหน้าคันนี้นะคะ จะได้เป็นโฉมหน้าฮาโลเจน คันนี้จะเป็นโฉมหน้าสั้นหลังคาสูงอยู่เนาะรถปี 2017 จะเรียกว่าเป็นโฉมกันดั้มนะคะ minor change แล้วหน้ากระจังสีโครเมียม สวยๆเงาๆนะคะ กระจังโครเมียม 2 ชั้นใหญ่ๆ อันนี้เป็นคราบเปื้อนนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดได้ อันนี้ไม่ใช่รอยขีดข่วนนะสำหรับพี่ท่านไหนที่อยากจะเข้ามาดูนะคะ พี่ไม่ได้เลือกแค่คันนี้คันเดียวแน่นอน พี่ไม่ได้ดูคันนี้คันเดียวแน่นอน เดี๋ยวทรายพาเลือกทุกคันเอาจนกว่าจะถูกใจเลยนะคะ มีในสต็อกกว่าประมาณ 50-60 คันได้สำหรับเฉพาะรถตู้นะ ท่านไหนอยากดูอยากชมก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ คันนี้ไฟตัดหมอกก็มีติดไปให้ครบๆนะคะ แล้วก็หน้ากันชนนะคะ ตรงช่องลมด้านหน้าตรงเนี้ยไม่มีแตกหักใดๆนะคะ แล้วก็เป็นงานแท้งานเดิมอะไรเดิมแท้ศูนย์ทุกชิ้นทรายคัดให้แล้วสำหรับคันนี้ ถือว่าโอเคดีงามนะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างคันนี้เป็นรุ่นพับปรับไฟฟ้านะคะ เลขไมล์จริงตามนี้เลย อันนี้เป็นสคบที่ต้องถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น แล้วก็ถ้าเขียนผิดในเนี้ยคือถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายเลยนะ ถือว่าแบบว่าหลอกลวงหรือว่า แจ้งข้อมูลกับลูกค้าผิดนะคะ ประมาณนี้ตรงนี้ถือว่าถูกต้องที่สุด ราคา 759,000 บาท เป็นรถปี 2017 คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 81,000 ในนี้เขียนว่า 81,095 เนาะแต่ว่าจริงๆ ขับไปทำความสะอาดบ้าง ขับย้ายจากโกดัง3มาที่นี่บ้างอะไรประมาณนี้ตอนนี้ก็อยู่ที่ 81,113 กิโลนะคะ ประมาณนี้วันที่จดทะเบียนก็ 19 กันยา 2560 เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ ใช้งานดีปกติคันนี้ไม่เคยติดแก๊สมานะคะ ก็ท่านไหนสนใจนะ คันนี้ไมล์น้อยมากนะคะ ติดต่อมาได้เลย ตัว slope สันเหลี่ยมฝากระโปรงสวยงามสวยเงา ท่านไหนซื้อรถกับทรายก่อนส่งมอบรถเราทำอะไรให้ลูกค้าบ้าง เปลี่ยนแบตลูกใหม่ให้เลย ถ้าแบตแบบว่าลูกเก่าเนาะอยากเปลี่ยนเดี๋ยวทรายเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ นับสตาร์ทนับหนึ่งใหม่ในวันที่รับรถกันเลย ตัวยางถ้าต่ำกว่าปี 20ทรายเปลี่ยนให้คันล่าสุดนะคะ จัดเป็นยางปี 2023 ให้ลูกค้าเลยนะ แล้วก็ดอกยางเนี่ยหนาๆลึกๆหน้ายางนิ่มๆเอาไปใช้งานยาวๆเลยน้ำมันเครื่องทรายเปลี่ยนให้ ตัวเกี่ยวกับระบบหล่อเย็นนะคะทรายจัดการให้ลูกค้าหมด service ให้ลูกค้าครบทุกจุดสปาเบาะนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดเอาแบบว่าพี่มารับรถวันนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้พี่สามารถเอารถไปรับลูกค้าไปทำงานได้เลยนะคะ แบบนั้นเลย ภายในคันนี้คอนโซลด้านหน้าค่อนข้างที่จะใหม่มาก คือไม่มีรอยแบบว่าคอนโซลหน้ากรอบแดดเลยนะ เพราะว่าเราเนี่ยจอดรถไว้ในร่มเนาะตามที่เห็นนี่คือโกดังแบบใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีพี่แม่บ้านนะมาคอยทำความสะอาดเช็ดรถให้ทุกวันรถไม่มีคราบรถไม่มีฝุ่นอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ไม่มีรอยแดดเลียนะคะ ไม่มีสีเป็นดำด้านเลยคันนี้สวยงามมากๆ เครื่องเสียงเราก็มีติดไว้ให้บางคันไม่มีนะคันนี้ถือว่าครบเลย แล้วก็เครื่องเสียงถือว่าใหม่นะคะ ฟิล์มด้านหน้าตรงนี้ยังไม่ได้แกะออกเลย ตัวแอร์เป็นแอร์ปรับ manual นะคะ เราคุ้นเคยกันดีเนาะสำหรับแอร์ manual ก็คือตรงนี้ก็ปรับทิศทางลม ปรับน้ำยาแอร์ปรับความเร็วความแรงของลมต่างๆ ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม เปิดไฟเปิดแอร์ของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เกียร์ manual หัวเกียร์ก็ยังไม่ มันเงาเลยนะคะ ตัวเลขชัดๆ แล้วก็ลายหนังยังอยู่ชัดๆ สวยๆเลย คันนี้จะได้เป็นมีแอร์แบ็กด้วยนะคะโฉม 2017 มีแอร์แบ็ก2ใบฝั่งขวา1ใบ แล้วก็ฝั่งซ้ายตรงนี้อีก1ใบนะคะ ตัวพวงมาลัยยังไม่มันเงา คือที่พวงมาลัยหันแบบนี้เพราะว่าไซหมุนล้อเนาะตามองศาล้อด้านหน้าเลย ตรงนี้ก็ยังไม่มันยังไม่เงาเป็นลายหนังที่ชัดๆสวยๆอยู่เวลาเข้าโค้งพวงมาลัยจะได้ไม่หลุดมือนะคะ อันนี้ก็คือจับติดมือดีสำหรับด้านหน้านะคะ เสา A ก็ไม่มีรอยแบบว่าด้านนอกอะ่ะคือตรงนี้ไม่มีรอยตัดต่อ ไม่มีรอยแบบว่าเคยทำสีเคยเคาะมา คือรถคันนี้ไม่เคยมีการ พลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาประมาณนี้เนาะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กังวลว่าคันนี้ไมล์แท้ไหมไมล์เดิมไหมไมล์จริงไหมนะคะ พี่สามารถนำรถไปเช็คที่ศูนย์ได้เลย ถ้าสมมติว่าเมื่อปีที่แล้วเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วก็แล้วกันเนาะไมล์อยู่ประมาณ 70,000 ละ แต่ถ้าแบบพอผ่านไปอีกสักอีกครั้งอีกรอบหนึ่งที่ไปเข้าศูนย์นะคะ ไมล์ย้อนไปที่ 50,000 พี่แจ้งหนูมาได้เลยนะ ก็คือไมล์มันถือว่ามีการกอมาอะไรประมาณนี้เนาะในศูนย์คือเขาจะเช็คได้ตลอดเลย ถ้าตรวจพบว่าเคยมีการกอไมล์กับไมล์กอไมล์นะคะ พี่แจ้งมาได้เรารับซื้อคืนแบบเต็มจำนวนแล้วเรามีรับประกันในเรื่องนี้ให้พี่ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของโครงหลักรถนะคะ ถ้าไปตรวจพบแล้ว เคยมีการพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเรารับซื้อคืนแบบเต็มจำนวนเช่นเดียวกัน เพราะว่าเราจะคัดรถที่สมบูรณ์เท่านั้น แล้วก็ไม่เคยมีการพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำและเรามีรับประกันเรื่องนี้ด้วยนะคะ ในส่วนของเรื่องการตะแคงข้างลงข้างทางมานะ ถ้าเคยตะแคงข้างลงข้างซ้ายมาถลายเนี่ยไอ้ตัวรางน้ำตรงเนี้ยมันบุบบี้มันเบี้ยวอะไรประมาณนี้เนาะ ตรงเนี้ยนะคะเม็ดอาร์คกลมๆที่มันคมๆสวยๆเนี่ยคือจะไม่อยู่บางทีก็จะมีบิดเบี้ยวบ้าง หรือยิ่งเขาเคาะขึ้นมาแล้วทำสีทับนะคะ ตรงเนี้ยจะหายไปหมดเลย ถ้าไปเช็คดูที่รถมือสองนะคะ บางท่านเนาะอยากได้รถแบบ ราคาดีๆสักหน่อยนะคะ ซื้อรถบ้านได้เลยนะคะ ไม่ผิดนะคะ ก็มาดูคลิปนี้เป็นการเอาไปประกอบการตัดสินใจ หรือว่าเอาไปเทียบกับรถคันที่พี่กำลังจะซื้อก็ได้เนาะก็ประมาณนี้ต้องสวยๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็กระจกรถต้องเป็นกระจกงานแท้งานเดิมนะคะคันนี้ถือว่ารถตัวฟิล์มเนี่ยสภาพสวยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างแล้วก็ด้านหน้า หรือท่านไหนนะคะ ที่มาดูแล้วแบบฟิล์มตรงนี้มีรอยขีดข่วนนะฟิล์มตรงนี้มีรอยขีดข่วนฟิล์มตรงนี้ มีแบบมันไม่สวยมันเริ่มพองอะไรอย่างเงี้ยแจ้งได้เลยเดี๋ยวทรายเปลี่ยนให้อีกนะคะท่านไหนอยากได้ท่านไหนอยากออกรถตู้กับทรายเพชรยนต์ติดต่อมาได้เลยนะคะ Line ID SAI12799 หรือว่าด่วนโทร 090-297-0834 นะคะ ในส่วนของ slope body ประตูนะคะ ฝั่งซ้ายก็สวยงามสวยเงา ไม่มีรอยบุบบุ๋มใดๆ องศาประตูนะคันนี้เคยเคาะโครงหลักมาหรือเปล่า ตรงนี้จะเป็นโครงหลัก อันนี้ประตูหน้า อันนี้ประตูบานเลื่อน ถ้าเกิดมีรอย slope หรือว่าแบบช่องไฟนะคะ ที่มันไม่ตรงกันแบบมีแคบบ้าง ตรงมาตรงนี้ลงมาตรงนี้กว้าง องศามันไม่ตรงอะไรประมาณนี้แสดงว่าเคยมีการเคาะมานะคะ คันนี้ก็คือองศาตรง ช่องไฟอยู่ในระดับปกติดีนะคะ คันนี้นะได้เป็นยางปี 2020 นะคะยางถือว่าสภาพสวย แล้วก็ตัวล้อเป็นล้อกระทะขอบ 15 พร้อมฝาครอบนะคะ แล้วก็ด้านในนะ ด้านในคือตัวโครงหลักรถเป็นโครงเดิมๆเลยพ่นสีกันสนิมมาให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ ประมาณนี้ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ ถ้าเคยมีแบบว่าเป็นรอย กระแทกกับลูกระนาดนะกระแทกกับของแข็งช่วงชายล่างตัวนี้จะบุบเบี้ยวด้วยนะคะ ประมาณนี้เนาะโอเค เป็นในส่วนของล้อหลังนะคะล้อหลังอาจจะมีรอยนิดนึงนะตรงนี้นะฝาครอบล้อกระทะนะคะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวทรายเปลี่ยนชุดใหม่ให้ลูกค้าเลยนะคะ ท่านไหนอยากได้นะ ก็แจ้งทรายมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวทรายแถมชุดใหม่ไปให้เลยสำหรับคันนี้นะไม่ถือว่าน้อยนะคะแล้วก็ถ้าเปลี่ยนฝาครอบล้อกระทะอีกสักนิดนึงคือหล่อเลย เดี๋ยวจะให้งานใหม่มือหนึ่งไปเลยนะคะอันในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังช่วงล่างนะคะแหนบเพลาท้ายต่างๆนะคะคันนี้ก็อุปกรณ์ก็มีติดไปให้ครบไม่ว่าจะเป็นล้ออะไหล่นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ถอดล้ออะไหล่แม่แรงนะคะ อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินเราก็มีติดไปให้ ช่วงล่างท่านไหนที่คิดว่าดูแล้วมันไม่ชัดเนาะมาที่ร้านเลยเดี๋ยวทรายเอารถตู้ขึ้นห้อยให้พี่ได้ดูกันแบบชัดๆเจนเลยนะคะ ประมาณนี้คันนี้ก็ไม่มีการมงหลังใดๆสำหรับรถตู้เนี่ยมันเป็นรถที่เป็นทรงสูงกว่ารถปกติเนาะบางทีอาจจะมีเผลอลืม ถอยชนคานคอนโด ถอยชนคานบ้านอะไรประมาณนี้ อะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคันนี้ก็คือไม่เคยนะคะ แล้วก็ดูยังไงว่าไม่เคยเดี๋ยวตอนเปิดฝาท้ายเนี่ยบานพับตรงนี้มันจะถ้าสมมติมันเคยบุบเข้าไปข้างในแบบเยอะอะข้างในมันจะแบบว่าบุบบี้แล้วก็ตรงนี้เป็นสีที่มันไม่เดิม แต่คันนี้ก็คือสวยงามทั้งแผ่นนะคะ ไม่มีจุดไหนที่สื่อถึงว่า เคยเคาะเคยซ่อมมาเลยเนาะด้านหลังนะคะสติกเกอร์ Toyota โลโก้ Toyota นะคะ สัญลักษณ์ Toyota ตรงนี้นะคะ แล้วก็สติกเกอร์คำว่า Commuter ก็มีติดมาให้ครบๆเลย อะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกดวงที่3กระจกมองหลังตอนถอยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นก้านปัดน้ำฝนก็มีติดไปให้นะคะสำหรับคันนี้คือว่าสวยงามพร้อมใช้มากๆ แล้วก็เป็นรถที่ไมล์น้อยด้วยนะคะ ท่านไหนคว้าได้รีบคว้าเลยคันนี้ทรายแนะนำเลยนะคะ อ่ะในส่วนถัดไปนะคะ เดี๋ยวเป็นในส่วนของฝั่งขวา ตัว body slope ต่างๆ ก็ไม่มีรอยใด ๆ คืออันนี้ไม่ได้ โดนหรือเสียดสีใดๆนะคะ คือมันแคบเนาะทรายก็ ขับมาให้ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวถอยเก็บคืนแบบดีๆเลยนะ ท่านไหนอยากดูก็ทรายเรียนเชิญนะคะ โอเคในส่วนของภายในนะคะคันนี้ เป็นรุ่นเบาะผ้า4แถว 12 ที่นั่งเนาะ คอนโซลที่ทรายแจ้งไปเมื่อข้างต้นนะคะ ก็จะเป็นทรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบุหนังมาแล้วนะคะ ให้เรียบร้อยตรงบาร์ตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้ว 4 จุดด้วยกัน อุปกรณ์ถอดล้ออะไหล่ตอนนี้ยังไม่ครบนะเดี๋ยวทรายไปหามาใส่ให้นะคะ ตรงนี้ไม่เป็นปัญหาอย่างแน่นอนนะ ภายในตัวเบาะนะคะ สปามาให้แล้วพร้อมใช้ด้านหน้า 3 ด้านแถวที่ 2 อีก 3 นะคะ แล้วก็แถวที่ 3 อีก 3 ตัวนะคะ ด้านหลังอีก 4 ตัวนะ ประมาณนี้ตัวเบาะตึงๆ ฟูๆ ทุกจุดเบาะเลย ในส่วนของผ้าหลังคานะคะ คันนี้ผ้าหลังคาถือว่าสะอาดสะอ้านมากนะคะ แล้วก็ตัวแอร์ต่างๆ ก็ใช้งานปกติดีทุกจุดนะคะ แล้วก็ แอร์ด้านบนเนี่ย ตรงนี้จะเป็นแอร์ที่แบบทั่วทั้งคันเลยนะ ก็คือตอนหน้า1นะคะ อันนี้ก็เป็นตอนที่ 2 แล้วก็ตรงจุดเล็กๆด้านบนอีกนะคะ ทั่วทั้งคันเลย ท่านไหนอยากได้รถตู้ที่มีเบาะ ที่นั่งเยอะๆนะคะ รับคนทีนี่คือแบบรับแบบจุๆแบบจัดเต็มเลยนะ มาจัดคันนี้ได้เลยไมล์น้อยด้วยทรายแนะนำคันนี้นะคะ ถือว่าโอเค แล้วก็ในส่วนของทางขึ้นนะคะ ก็ไม่มีรอยขูดขีดใดๆ อันนี้เป็นรอยเท้าทรายเมื่อสักครู่เองนะคะ ท่านไหนมานะคะเอาก่อนมารับรถเดี๋ยวทรายทำความสะอาดให้แบบสะอาดสะอ้านเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ในส่วนของตัว คานด้านหน้านะคะ หรือว่าในส่วนของใต้ฝากระโปรงนะคะ รถคันนี้เคยมีการชนหน้ามาไหมนะคะ อุปกรณ์ด้านหน้าใช้งานปกติดีหรือเปล่า เปิดฝาหน้าออกมาแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ เช็คโครงหลักรถคันนี้เคยมีการชนหน้ามาไหมนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโครงของ แก้มเนาะตัวแก้มรถตรงนี้นะคะ จะมาประกอบใส่ตรงนี้ถ้าตรงนี้เคยมีการชนเข้าไปนะคะ แบบนี้แล้วมีการเคาะออกมาเนี่ย เวลาเคาะนะคะ เวลาเขาจะกบรอยเคาะกบรอยโป๊ะก็คือต้องมีการทำสีเนาะตัวยาแนวสีเปลือกไข่ไก่ตรงนี้คือจะไม่อยู่ที่เดิมแล้วนะคะ ตรงนี้คือจะเป็นเดิมๆจากศูนย์แบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งคันนี้สวยงามพร้อมใช้เลย แล้วก็ด้านหน้านะคะกระปุกฉีดน้ำฝนก็ไม่มีรอยตะไคร่น้ำใดๆ ตัวท่อส่งน้ำขึ้นไปก็ไม่มีตะไคร่น้ำมาอุดตันเลย คันนี้ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ กระบอกพักน้ำหน้าหม้อน้ำนะคะ ตัวน้ำยาหล่อเย็นต่างๆ ก็ไม่มีรั่วไม่มีซึมเปิดดูแล้วนะคะ ด้านในนะก็ไม่ได้มีแบบว่ารอยน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะคะ จะเป็นแบบคราบมันๆอะไรประมาณนี้เนาะคันนี้ก็คือน้ำใสดีปกตินะคะถือถึงว่าตัวเครื่องเขาไม่มีรั่ว ตัวน้ำเขาไม่ได้ไหลมาผสมกันเนาะตัวนี้ก็คือถ้ามีผลถ้าพี่ตรวจพบเจอนะคะ ตรงนี้มันมีผลต่อเครื่องนะ ต้องระวังไว้นะคะสำคัญมากๆ แล้วก็ตัวอินเตอร์คูลเลอร์ด้านหน้าก็ แผงด้านหน้าก็ไม่มีล้มไม่มีโยกโยใดๆนะคะ เป็นงานแท้มีโลโก้โตโยต้าเลยนะ ตรงนี้คือจุดที่เขาแต่งแต้มมาจากศูนย์นะคะ จากโรงงานแล้วก็เขาอันนี้ก็คือเป็นน็อตเดิมเลยนะคะ เดิมๆจากศูนย์ไม่เคยมีการเปลี่ยนไม่เคยมีการถอดไขเลยนะคะคันนี้ก็เดิมๆอยู่ทุกจุดเลย อันนี้คือเขาจะ QC แต่งแต้มไว้ตอนก่อนออกจากโรงงานประมาณนี้เนาะแล้วก็หม้อลมเบรกต่างๆนะคะ ท่อแป๊บอลูมิเนียมเดินดีปกติเลย แผงจิ้งหรีดด้านหน้าไม่มีรอย ด้านจากแดดนะ ก็คือตรงนี้เวลาถ้าจอดรถตากแดดนะคะ ตรงนี้เป็นพลาสติก คือเขาจะ มีความ สีด้านสีไม่ดำเงาแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ด้านหน้าไฟหน้าก็เป็นยี่ห้องานแท้ไทยโคโยโตะนะคะ ถูกต้องตามแบบฉบับโตโยต้าเลยนะ ประมาณนี้เลยนะคะสองฝั่งไฟหน้าก็ไม่มีแตกหักใดๆคันนี้ไฟสภาพใหม่มากนะคะ แล้วก็ไม่เคยมีการขัดมาด้วยนะ ดูได้ประมาณนี้ก็คืออาจจะมีรอยแตะแมลงนิดนึง ถ้าเคยมีการขัดมาคือไฟหน้าเขาจะเกลี้ยงจะเกากว่านี้นะคะ แต่อันเนี้ยดูแล้วโคมอ่ะยังมีความใสอยู่นะ แล้วก็ซูมไปจนถึงด้านในนะคะ ตัวจานฉายไม่มีกระไม่มีฝ้าใดๆ คันนี้รถสวยงามพร้อมใช้มากๆ ไมล์น้อยด้วยสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Commuter นะคะ โฉมหน้าสั้นหลังคาสูง รถปี 2017 นะคะ เครื่อง 3,000 เกียร์แมนนวล ท่านไหนนะคะ สนใจอยากได้รถเบาะผ้าไมล์น้อยๆคุณภาพดีๆใส่คัดมาให้แล้ว คันนี้ถือว่าไมล์น้อยที่สุดในบริษัท ปกติแล้วเนี่ยก็คือรับประกันแหละว่ารถตัวเองเนี่ยคือคุณภาพดีที่สุดอยู่แล้วและทุกคันน่ะสามารถตรวจสอบได้ แต่คันนี้คือความดีความงามของเขาคือเขาไมล์น้อยที่สุดไมล์ 81,130 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ท่านไหนที่อยากจะเข้ามาดูอยากจะเข้ามาเลือกชมนะคะทรายเรียนเชิญเลยนะ ไม่ได้พาดูแค่คันเดียวอยากดูคันไหนเดี๋ยวทรายพาเปิดพาชมเลยอยากทดลองขับทรายพาทดลองขับเลยนะคะ ท่านไหนสนใจติดต่อมาหาทรายได้เลยนะคะ LINE ID SAI12799 หรือว่าด่วนโทร 0902970834 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะทรายกับ Toyota Commuter ไมล์น้อยๆคันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ท่านไหนชอบทรายฝากกดไลค์ท่านไหนถูกใจอยากให้กำลังใจกัน แต่ฝากคอมเมนต์ด้านล่างมาให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ